สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็น อี พี ที่ สามสิบเจ็ด นะครับ วันนี้จะมาสอนดูเหรียญฉลุนะครับ หลวงปู่แก้ววัดละหารไร่นะครับ ปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า นะครับ องค์ในคลิปเนี่ยจะเป็นเนื้อนวะนะครับ ส่วนด้านหน้าเนี่ยก็จะเขียนว่าเกสาโลนะครับ เป็นฉายาของหลวงพ่อนะครับ เป็นเนื้อนวะนะครับ เดี๋ยวจะซูมตรงบริเวณโค้ดให้ดูนะครับ บริเวณปลายสังกตินะครับ จะเป็นเหมือนรอยตอกโค้ดนะครับ คล้ายๆโค้ดเม็ดงานะครับ เหรียญฉลุเนื้อนวะนะครับ จะจุ่มด้วยน้ำมันงานะครับ น้ำมันงา คล้ายๆเหรียญปิดตาหลวงปู่แก้วนะครับ คือจุ่มน้ำมันงานะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ จะมีการเก็บตะไบนะครับ ตามขอบนะครับ มีการเก็บตะไบตามขอบนะครับ เพื่อความสวยงามนะครับ องค์พระเนี่ยจะคมนะครับ ไม่ตื้นนะครับ ของแท้นะครับ ส่วนด้านหลังเนี่ยที่ผมเจอทุกองค์เลยนะครับ ด้านหลังจะคล้ายๆเหมือนกับรอยตะไบนะครับ รอยตะไบนะครับ ช่วง ช่วงยันช่วงนี้นะครับ จะตะไบเกือบทุกองค์นะครับ เพื่อความคมชัดนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งที่ช่อง เอ็ม หนองเสือ FC ด้วยนะครับ